กระท้อนค่ะกำลังจะตำ
ถ่ายงามไปเหี่ยไทย สอนแล้วไป สอนแล้วไปเดี๋ยวก่อน เราก็ติดมือติด
ตำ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  ใส่พริกตั้งเยอะเผ็ดแน่ๆเลย ปลาร้า ใส่ชูรสใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้ำตาล น้ำตาล ใส่แค่นี้แหละเราชอบปรุงแค่นี้ปลาร้าชูรสน้ำตาลแล้วก็พริก ไม่ชอบใส่อย่างอื่น ขายส้มตำ จ้า กำลังจะชิมกัน ขาดปลาร้า เผ็ดมากๆเลย เผ็ด น้ำลายแตก ตำกระท้อนค่ะทุกคน เสร็จแล้ว